ครับโรงเรียนอุชาโอภาสนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด สาม สาม สี่ แปด นะครับเรื่องต่อไปจะเป็นการบวกทศนิยมนะครับหลักนะครับหนึ่งตั้งจุดให้ตรงกันก่อนฮะสองนำตัวเลขมาบวกกันได้เลยนะครับดูตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะ เจ็ดสิบห้าจุดหกเจ็ดแปด บวกกับ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่สามศูนย์ หลักก็คือตั้งจุดให้ตรงกัน นะครับหนูก็เอาตัวเลขมาบวกกันได้เลยแปดบวกศูนย์ได้แปดถูกไหมฮะเจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หกบวกสี่เป็นสิบ สิบเอ็ด สิบเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง ห้าบวกหก ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุด หนึ่งศูนย์แปด นะครับเวลาการอ่านทศนิยมนะฮะ การอ่านนะฮะอ่านว่า หนึ่งร้อย แปดสิบ สี่จุด นะครับหนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับ นี่มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ สอง หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้าสามบวกกับ สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าเก้าเก้า นะครับตั้งจุดให้ตรงกันก่อน หนูก็บวกสามบวกเจ็ดอ่ะสามบวกเก้าเป็นสิบสองทดหนึ่ง สิบแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าทดหนึ่งใช่ไหมฮะ บวกเข้ามาเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่ง บวกมาเป็นสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง บวกมาเป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่งนะครับ บวกมาเป็นห้าดึงสองลงมานะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดเก้าสอง ครับโอเคครับ